สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณค่ะ ซึ่งใครที่กำลังรับชม EP นี้อยู่นะคะ ก็ เบื้องต้นเลยต้องบอกว่าสวัสดีเดือนตุลานะคะ <laughs> เพราะคลิปนี้เราอัดกันเราบันทึกกันเดือนตุลาเนาะก็เป็นไตรมาสสุดท้ายค่ะของปีนะก็ อะไรที่ มันกำลังเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี ขอให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ขออนุญาตอวยพรให้เลยนะ ส่วนใครที่กำลังรอความสำเร็จ รอความสุข ก็ขอให้สิ่งนั้นนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตคุณไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆสถานะความรักและทุกๆคนเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรที่กด subscribe ช่องเราไว้ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ ถือว่าเป็นคำอวยพรจากใจนะคะ ไปค่ะ ในการ <laughs> พูดเยอะนะ อยากให้แบบเบื้องต้นคือเข้ามาปุ๊บ เจอปุ๊บ คือแบบรับพลังงานดีๆไปก่อนเลยนะ หน้าไพ่จะต้องอ่านในลักษณะไหนไม่รู้ แต่ขอให้คุณรับพลังงานดีๆไปก่อนนะ ในส่วนของเรื่องเล่าของเขาและคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ เราจะเปิดไพ่ในลักษณะของการ อ่านนะ อ่านในส่วนของเขา1กองของคุณ1กองนะคะ ก็อาจจะอ่านคู่กันไปเนาะสถานการณ์หรือ energy ของคุณและเขานะคะณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็หน้าไพ่ที่เราอ่านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่ง มัน ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปในช่วงเวลาไหนอะคะก็บวกไปเลยนะ อีกประมาณ 15 วัน 20 วันประมาณนี้นะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ สับไพ่ก่อนเนาะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะแบ่งไพ่เป็น2กองนะคะ กองละ8ใบ ซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวเขาและคุณกันสำหรับคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณใน EP นี้ค่ะนะ ฝั่งละ8ใบนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม ยังไม่เคยกด Subscribe โบฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่องโบไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิปต่อๆไปโอเคนะ ช่องเรามีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครแบบ อยากจะสนับสนุนกันเรื่อยๆไปก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อเป็นค่าครูนะคะ หรือเพื่อ ร่วมบุญเนาะ เพราะว่าปกติโบก็จะอัปเดตเรื่องการทำบุญ ในทุกๆสัปดาห์ให้ทุกๆท่านนะคะ ได้น้อมรับพลังงานที่ดีๆ ร่วมกันอยู่แล้วเนาะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันอยู่แล้วเนาะ อ่ะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ในส่วนของเรื่องราวของเขาและของคุณกันดีกว่าค่ะ เบื้องต้นทุกคนต้องบอกก่อนว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็คิดซะว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องเล่าแล้วกันเนาะก็เบื้องต้นให้ทุกท่านนะคะ ฟังดูก่อนว่าฝั่งเขาใช้พลังงานของเขาไหมราศี ใช่ราศีเขาไหมใช่ลักษณะหรือความเป็นตัวเขาหรือเปล่ารวมทั้งฝั่งคุณด้วยใช่ราศีและลักษณะความเป็นตัวคุณหรือเปล่าถ้าใช่ก็ฟังต่อไปเนาะแล้วก็ถ้าเกิดแล้วระหว่างการฟังมันมีพลังงานที่ดีๆก็พยายามดึงดูดอะไรที่ดีๆไปให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนนะอ่ะตามนี้เลยค่ะไหนขออนุญาตดูหน่อยว่าเขาคือใครค่ะ เขาคือคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะ ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เขากำลังรอรับโอกาสหรือรออะไรบางอย่างจากคุณ นะหรือตรงกันข้ามเขาอาจจะ หยิบยื่นหรือกำลังจะมาง้อคุณหรือกำลังจะนำความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างให้กับคุณได้รับรู้นะคะเพราะไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเนาะคนคนนี้นะอย่างที่โบบอกไปแล้วนะคะอาจจะมีลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะคะรวมทั้งเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะเขาน่าจะเกิดในวันศุกร์วันพุธนะคะวันศุกร์วันพุธแล้วก็วันจันทร์รวมทั้งวันพฤหัสด้วยนะโบเห็นพลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะวิตกกังวลคิดมากแล้วก็แอบเป็นคนที่ขี้กลัวนะมีความขี้กลัวมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะระแวงขี้ระแวงนะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของตัวคุณบ้างดีกว่าค่ะพลังงานของคุณนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะหรือเป็นผู้ที่เกิดในวันศุกร์วันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันพฤหัสวันอังคารก็ได้ คุณและเขานะคะทั้งคุณและเขาอาจจะมีวันที่เกิดนะคะที่ติดเลข4เลข3ค่ะแล้วก็เลข1เช่นเกิดวันที่1วันที่3วันที่4 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21 23 24 30 31นะคะประมาณนี้ตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข1เลข3เลข4เยอะๆนะคะอันนี้คือพลังงานของตัวคุณโบมองเหมือนกับว่าช่วงระยะนี้นะคะตัวคุณเองอาจจะกำลังรู้สึกผิดหวังหรือว่าสิ้นหวังกับอะไรบางอย่างหรืออาจจะเจอความรู้สึกลึกๆที่ทำให้คุณนะคะต้องรู้สึกว่าไม่สบายใจอะไรกับบางเรื่องแต่มันบวกดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเพราะตัวเขา น่าจะเป็นเพราะตัวเขาเพราะดูเหมือนกับว่าคุณไม่สบายใจอะแล้วเหมือนเขาจะมาแบบกำลังมี action บางอย่างมาหาคุณนะคะทีนี้ขออนุญาตเปิดไพ่ฝั่งเขานิดนึงเนาะเพิ่มเติมนะคะ confirm ว่าเขานะคะอาจจะหนักๆไปที่ราศีพิจิกก็ได้นะคะฝั่งคุณนะคะมี energy ของคนที่เกิดธาตุไฟหรือคนที่เกิดราศีกันราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะคะเห็น energy ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะฝั่งคุณทีนี้ในส่วนของหน้าไพ่กำลังบอกว่าตัวเขาเองอะค่ะกำลังรอโอกาสและรอเวลาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพราะดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาทำความผิดกับคุณไว้แล้วไม่กล้าเผชิญความจริง เพราะอะไรรู้ไหมที่เขากลับมา เพราะเขาเห็นว่าตัวคุณนะคะเป็นถึงควีนไม้เท้า คุณดูดีและมีเสน่ห์มาก ก่อนหน้านี้เหมือนเขาทำร้ายจิตใจคุณเหมือนเขาพูดจาหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่เย็นชาไร้ความรู้สึกอะไรใด ๆ ก็ดี ตอนนี้โบมองว่าเหมือนเขาอะค่ะกำลังมีปัญหากับตัวเองกำลังสับสนกับตัวเองแอบสมน้ำหน้าเหมือนกันเนาะ <laughs> แอบสมน้ำหน้าเหมือนกันเนาะดูเหมือนกับว่าดูเป็นคนแบบละล้าละลังไม่มั่นใจในตัวเองไม่มีความเป็นตัวของตัวเองคิดอะไรเองอะไรเองไม่เป็นนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขา ทีนี้ในสิ่งที่โบเห็นนะคะ แอบเห็นฝั่งคุณนะคุณรู้สึกชิลมากหลังจากที่เจอสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนั่นแหละ เขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างแล้วทำให้คุณหันกลับมารักตัวเองได้มากขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้ขอดูไพ่ฝั่งเขาเพิ่มเติมค่ะ ฝั่งเขานะคะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณเขาเห็นคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากช่วงนี้ทำไมคุณดูเป็นคนละคนทำไมคุณดูแบบลุคคุณดูเปลี่ยนไปหรือคุณดูเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีมากๆนะมันทำให้เขารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ ทำไมแบบ เขาเอาจริงๆนะเขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจอะไรผิดอะ โบว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนในความสัมพันธ์ มากกว่าหนึ่งไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวนะเหมือนเขาตัดสินใจไปเลือกอีกคนหนึ่ง เหมือนเขาตัดสินใจไปเลือกอีกคนหนึ่งมันเลยทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนโดนทำร้ายจิตใจเหมือนโดนหักหลังโดนหักอก โดนแบบ ทำให้แบบเสียใจไม่สบายใจนู่นนั่นนี่แต่คุณกลับมาทำให้ตัวเองแบบดูดีอีกครั้งหนึ่งและดูมีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งและดูดึงดูดผู้คนได้อีกครั้งหนึ่งเป็นการเหมือน renovate ตัวเองใหม่ใช้คำว่า renovate เลยนะไม่ใช้คำว่า new นะใช้คำว่า renovate เลยนะเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่หัวจรดเท้ามันดูดีมันดู perfect มันดูใช่นะมันดูมี sex appeal ดึงดูดกับคนรอบตัวรอบข้างเลยทีเดียวมันเลยทำให้เขารู้สึกโหเรานี่ตัดสินใจพลาดไปหรือเปล่าวะที่แบบดันไปเลือกอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทีนี้ขอเปิดไพ่ฝั่งเขาและฝั่งคุณเพิ่มเติมขอดูพลังงานเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะตอนนี้เขาอยากจะเข้ามาสื่อสารเข้ามามี action อะไรบางอย่างกับตัวคุณนะแต่คุณน่ะแอบรู้สึกได้ว่าเฮ้ยถ้าเข้ามาในครั้งนี้แม่งสงสัยเป็นปัญหาในชีวิตอีกแน่ๆเลยคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะถ้าสมมุติว่าเขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์อยู่คุณจะทำอย่างไรดีเพราะเหมือนตัวคุณนะคะแอบเริ่มจะสร้างกำแพงแล้วนะเริ่มแค่เป็นช่วงเริ่มจะสร้างกำแพงรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมา มันคือความขัดแย้งเบาๆกับตัวเองแล้วก็ความรู้สึกคุณน่ะสิ่งที่คุณ action กับเขาอะโบมองว่าคุณน่าจะมีการบล็อกน่าจะมีการโพสต์บ่นโพสต์ว่าโพสต์ด่าหรืออะไรใดๆเนาะอันนี้โบไม่มั่นใจนะแต่ว่าหน้าไพ่บอกว่าคุณมีการโพสต์เพื่อทำให้เขามีสติคิดขึ้นมาได้ เหมือนคุณโพสต์อะไรบางอย่างแล้วทำให้เขาคิดมาได้เหมือนคุณแชร์อะไรบนโซเชียลมีเดียรวมทั้งคำคมหรือคำจี๊ดโดนใจอะไรเขาอะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องไปแก้ตัวแล้วบางทีบางสิ่งบางอย่างฉันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเหมือนเขาพยายามจะปฏิเสธข้อกล่าวหาที่คุณโพสต์ นะเหมือนเขาจะพยายามปฏิเสธในสิ่งที่คุณโพสต์ในสิ่งที่คุณแบบสื่อสารเหมือนเขาคิดว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขาผิดแต่จริงๆแล้วอะแอบเหมือนแบบ แอบแบบ ละอายแก่ใจอะเหมือนคนจะแบบว่า <coughs> ประมาณว่ารู้สึกผิดอะค่ะกับสิ่งที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไปโพสต์จี้ใจดำเขาอะแล้วเขาก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยอยากจะเคลียร์อยากจะแบบ รู้สึกอยากจะเคลียร์อยากจะสื่อสารอยากจะพูดให้มันชัดเจนตรงไปตรงมากับคุณเหลือเกินแต่ว่าเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็รู้สึกไม่โอเคกับเขาแล้วนะคะคนคนนี้นะย้ำนะคะคนคนนี้มี energy ของพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกแอบมีมิถุนแล้วก็ธนูเพิ่มด้วยนะคะ energy ฝั่งคุณแอบมีราศีธาตุไฟเพิ่มด้วยนะคะเช่นเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะเมษสิงห์แล้วก็ธนูอาจจะเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะทีนี้เปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะฝั่งเขารู้สึกแย่มากๆเลยนะตอนนี้นะคะสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณกระทำกับเขานะคะเหมือนเขารู้สึกแย่แล้วเขารู้สึกว่า อยากจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์เหลือเกินแต่เขายังอดทนไว้อยู่นะคะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาคิดถึงโมเมนต์และช่วงเวลาที่คุณแบบพยายามแบบเริ่มต้นทำนู่นทำนี่ให้เขารวมถึงช่วงเวลาที่เขาสัมผัสร่างกายคุณหรือช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณกินข้าวกับคุณมองตาคุณมองหน้าคุณนู่นนั่นนี่เขาคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอิริยาบถในตัวคุณนะคะโบมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มองว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขา จริงๆนะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่ไพ่คุณน่ะขึ้นไพ่ไม้หมดเลยคือมันเป็นไพ่ของการแบบ action หรือไพ่ของการสัมผัสไพ่ของการเสน่หาไพ่ของการถูกต้องตาต้องใจหรือเป็นไพ่ของการแบบมี action อะไรบางอย่างนะคะโบว่าคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกที่พบเห็นแต่เขามีความรู้สึกสับสนว่าตกลงแล้วอ่ะคุณกับเขามันคือความรักหรือมันแค่ความใคร่ เขาก็เลย ลังเลละล้าละหลังสุดท้ายแล้วเขาเดินไปเลือกอีกคนหนึ่งเพราะเขาคิดว่าอีกคนหนึ่งคือความรัก ซึ่งโบมองว่าเร็วๆเนี่ยเขาอาจจะกลับมาหาคุณ นะคะ อาจจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมารอบนี้สิ่งที่คุณให้กับเขาได้ก็คือเลือกแค่เรื่องน่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย เช่นเรื่องเซ็กส์หรือเรื่องความต้องการบางอย่างเท่านั้น คุณอาจจะไม่ได้ลงใจให้เขาค่ะ เพราะไพ่คุณมันไม่ได้ขึ้นความรู้สึก คือเอาจริงๆนะ ไพ่คุณน่ะขอเปิดเพิ่มเติมแล้วกันเห็นไหมไพ่เขาขึ้นเรื่องความถูกต้องไพ่คุณยังมีความเป็นไม้เท้าอยู่ คุณปิดใจให้เขา ถ้าเขากลับเข้ามารอบเนี้ยเข้ามาได้นะ แต่ก็ต้องแฟร์ๆนะ แฟร์ๆนะ ต้อง open mind นะ ตัวคุณอะใจคุณอะปิดประตูไปแล้ว แต่ร่างกายคุณอะออกมาเพื่อเผชิญกับเขา นั่นหมายความว่า ถ้าจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นะ อย่ามาพันธนาการฉัน อยากมี 18 บวกได้ นะ อยากมี 18 บวกได้ ไม่ซีเรียส ไม่ลงใจ ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้น win-win ต่างคนต่างได้ ไม่มีใครเสีย อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดแล้วก็มองในลักษณะเนี้ย แต่เขาอะทางกลับกัน ถ้าเขากลับมาในรอบเนี้ย เหมือนเขาอะเองอะจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งในสิ่งที่ถูกต้องนั้นคืออะไร ขอเปิดไพ่เพิ่มเติม นะ เขาจะมาบอกความรู้สึก ดูดิ คุณความเป็นคุณเนี่ย เขาเป็นควีน คุณเป็น คือแบบ คุณน่ะมีทุกอย่างที่เป็นธาตุ เอาจริงๆนะ ไพ่คุณน่ะเปิดมา energy ธาตุไฟสูงมาก แสดงว่าคุณร้อนแรงในสายตาคนอื่น แล้วก็สายตาเขาด้วย อ่ะ เขาอะหลังจากที่เขา ถ้าสมมุติว่าเขากลับมาในความสัมพันธ์ แต่ไม่สมมุติหรอก เขากลับมา ยังไงก็กลับมา แต่ขอให้เขาเคลียร์ตัวเองให้มันแบบชัดเจนก่อนว่าเขาโสดจริงๆ และเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขาสามารถอยู่ได้ตัวเองได้โดยที่ ไม่มีคุณ หรือพูดง่ายๆ เหมือนเขาจะแสดงว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ทั้งๆที่เขารู้สึก นะ ขอไพ่บทสรุปเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว เห็นไหม เห็นไหม จบด้วย The Devil เห็นไหม คือความต้องการเขาในตัวคุณมันสูงมาก มันสูงมาก จนในลักษณะเนี้ย เขาจะพยายามแบบปฏิเสธตัวเองว่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ฉันไม่ได้ชอบเธอ นู่นนั่นนี่ แต่ปฏิเสธตัวเองไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วอ่ะ ความเป็นตัวคุณเห็นไหม จะติด ทุกอย่างมันจะชัดเจนแล้วคุณจะรู้ มันจะชัดเจนแล้วคุณก็จะรู้และสัมผัสได้เองว่าคนคนนี้ยังไงเขาก็กลับมา เพราะเขาอาจจะกลับมาในลักษณะของการที่ต้องการตัวคุณ และที่สำคัญเลยคนคนนี้เขาเองอะไม่ยอมรับด้วยว่าเขาติดเซ็กกับคุณ ติดเรื่องอย่างว่ากับคุณ ติดความต้องการทางร่างกายและการพัฒนาการร่างกายกับคุณ โบไม่รู้ว่าคุณมีความลึกซึ้งแล้วหรือยัง แต่โบว่า 90% ของคนที่มาดูไพ่กล่องเนี้ย คุณอาจจะมีความลึกซึ้งกันแล้วก็ได้ คุณอาจจะลึกซึ้งกันแล้วก็ได้ 1 อาจจะมีการ สัมผัสร่างกายกันแล้ว อาจจะเคยเจอกันแล้ว ส่วนใหญ่คนที่มาอ่านไพ่กล่องคนที่มาดูไพ่กล่องเนี้ยน่าจะเคยเจอกันแล้ว เคยเจอกันแล้ว และเคยมี 18 บวกกันแล้ว หรือบางผู้บางคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้ว บางผู้บางคนอาจจะมีผ่านวิดีโอคอลก็ได้นะคะ ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยนะ ลง detail ให้โบหน่อยว่าใช่จริงไหมนะ แต่ไม่ต้องลง detail แบบในลักษณะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะเขามีความต้องการในตัวคุณมาก คุณเชื่อไหมว่าการเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการความชัดเจน คุณจะได้สิ่งที่คุณชัดเจนในเร็วๆนี้ ในลักษณะของการที่ ถ้าคุณบอกว่า คุณต้องการสถานะ เขาก็จะให้สถานะโดยการที่เขาจะให้คุณพัฒนาการร่างกายเขา คุณจะได้ทั้งร่างกายทั้งหัวใจเขาเลย นะกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้แอบมี energy ของคนที่เกิดราศีพฤษภกันมังกรด้วยนะคะนะพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ ก็ ไพ่สำรับเนี้ยโบว่ามันดูร้อนแรงพอสมควรนะโบไม่รู้โบไปเอา energy จากไหนมานะเนี่ย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหน้าไพ่เปิดมาฝั่งคุณนะเป็นธาตุไฟหนักมาก แล้วเป็นผู้หญิงที่ตอนนี้เป็นถ้าเป็นผู้หญิงคุณน่าจะปรับลุคตัวเองใหม่จากลุคใสๆกลายเป็นแบบคนเซ็กซี่อะไรเงี้ยลุคจากลุคใสๆกลายเป็นลุคเซ็กซี่ บางคนไว้ผมยาวตอนนี้ไว้ผมสั้นแล้ว fierce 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 สวยๆแซ่บๆหรือบางคนนะคะ อาจจะไว้ผมแบบหลากสีสันตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีดำดูแบบสายฝออึมครึมอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าสมมุติว่าคุณ เป็นผู้ชายโบว่าคุณน่าจะมีการเข้าฟิตเนสไปดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูดีและหล่อก็ได้นะคะนะยังไงก็หวังว่าพลังงานหน้าไพ่ในชุดนี้จะเป็นพลังงานของคุณกันนะคะ ก็ขอให้คุณที่รับฟังรับชมคลิปนี้มีความสุขกับความรักในทุกสถานะนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาหาโบได้เลยนะคะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ